สวัสดีครับ ผมจากช่องกูซีบองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึง สาม แอปพลิเคชันณปัจจุบันนะครับสำหรับครีเอเตอร์ทั้งเก่าและใหม่นั่นเองนะครับ ผมว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยจะสามารถอยู่กับเราไป อย่างยาวนาน แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้อย่าง มั่นคงและมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมสำหรับผมแล้วยกตัวอย่างมาแค่สาม Home สาม บ้านเท่านั้นพอเนี่ยครับผมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกัน นะ อันดับแรกเนี่ย อืมอันดับแรกไม่ใช่อันดับที่หนึ่งนะครับทุกคน ก็คือ YouTube ที่ผม พูดถึง YouTube ก่อนก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างจะเสถียร แล้วก็ ผ่านเกณฑ์ง่ายมากๆสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ คนที่ทำอยู่อย่าเพิ่งท้อ แค่คุณเข้าใจ ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะให้ผ่านเกณฑ์ตรงนี้ได้ นะ แต่จะให้ผมแนะนำสั้นๆเลย ฟังผมนะ หนึ่งเลย คลิปยาวเนี่ย คุณเก็บชั่วโมง ลงคลิปยาวเพื่อจะเก็บชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงให้ได้ แล้วก็ Shorts คลิปสั้นคุณลงไปเพื่อที่จะ ฟาร์มผู้ติดตาม หาผู้ติดตาม ผู้ติดตามจะเพิ่มจาก Shorts ค่อนข้างเยอะ ถ้าดูจากข้อมูลกราฟที่ผมเคยทำมา ได้ผู้ติดตามมาจาก Shorts ล้วนๆเลยนะครับ คลิป Shorts ที่ผมลงไปสมมุติว่าคุณลง Shorts สัปดาห์ละ สามคลิปถึงห้าคลิปก็ได้ อ่าสมมุตินะ คุณจะได้มาวันละห้าถึง ห้าคน สิบคน ก็เป็นไปได้ หรือบางรอบก็ห้าสิบคนก็มีนะ แป๊บเดียวนะครับ จริงๆผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นไว แล้วก็ ชั่วโมงอ่ะคุณ ถ้าคุณทำคลิปแบบโอเคเลย รันแบบมีพันวิวพันรับชมหรืออะไรเงี้ยนั่นอ่ะมันได้นะครับ แป๊บเดียวเหมือนกันนะ ผ่านไวนะครับสำหรับผมถ้าทำ YouTube ไว ส่วน ไอ้ที่เขาบอกว่า สิบล้านวิวอะ Shorts อะในสามเดือนหรืออะไรอะคุณไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไม่มีทางทำได้หรอกครับ เพราะว่าคลิป Shorts อะ ของบ้านแดงอะมันไม่ได้ดันให้ถึงสิบล้านหรอกไม่ไม่ได้ทันแสนยังยากเลยครับ จะเอาอะไรมาสิบล้านน่ะ เออ แสนยังยากเลยหมื่นนี่ยังว่าง่ายอยู่นะ ตั้งแต่ทำมานี่ยังไม่เคยถึงห้าหมื่นเลยคลิป แต่ผมแบบทำลงคลิปแบบเล่นเกมนะไม่ได้ทำคลิปแบบ พูดไปเรื่อยหรือทำคลิปอะไรต่างๆที่ ที่แบบแปลกๆอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมัน มันอาจจะแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะ หรือใครมีทำคลิป mass mass ก็ อาจจะปังครับสำหรับบ้านแดง แล้วก็เรื่องคุณภาพของวิดีโอแล้วกัน มาพูดถึงเรื่องคุณภาพของวิดีโอผมมองว่า เสถียร แต่อาจจะมี delay ซึ่ง delay มันก็ปรับได้ แต่ว่าภาพชัด ดูง่าย เสียงก็ ฟังแบบสบายนะครับ หมายถึงไม่ว่าจะเป็นข่าวสารไลฟ์สดไม่มีกระตุกนะ เออมีมีมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังน้อยกว่าชกว่าแอปอื่นๆนะ ก็มีแหละเป็นเรื่องธรรมดา อาจจะอินเทอร์เน็ต อาจจะแอปของเขาด้วยอะไรด้วย ก็มีส่วนนะทุกคน แต่มองว่ายังไงก็ ก็ยังโอเคเลย ในการที่จะสร้าง ตัวตนแล้วก็ เอ่อเป็นครีเอเตอร์หารายได้จากช่องทางนี้ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะคนดูต้องสร้างสร้างจากความพยายามนะครับ ตั้งใจนะครับ ใช้เวลากับมันหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะ แต่ข้อดีก็คือ เข้าถึงง่ายด้วย เพราะว่า คนรู้จักเยอะ ผมผมคิดว่าโทรศัพท์ทุกคนต้องมีอ่ะ YouTube อ่ะ Facebook กับ ตอโตบางคนยังไม่เล่นเลย แต่ผมรู้สึกว่า YouTube ยังไงคนก็ต้องมีติดโทรศัพท์ไว้ เพื่ออะไรฮะเพื่อดู ฟังเพลงดู ดูคอนเสิร์ต ข่าวสารนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ผมผมถึงมองว่าให้เขาเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันณปัจจุบันนะ เออแพลตฟอร์มนี้นะ ทุกคนไม่ต้องคิดตามผมก็ได้นะ เห็นต่างได้ บางแพลตฟอร์มที่ทุกคนใช้ก็อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของทุกคนก็ได้ แต่สำหรับผมผมแค่รู้สึกว่า มุมมอง มุมมองของผมนะครับเออแต่คนดูก็สามารถที่จะแนะนำได้ ผมเปิดรับหมด มุมมองของผมผมมองว่าถ้าเป็นสายครีเอเตอร์ต้องต้องเป็น YouTube เท่านั้นครับเออแต่ว่ามันอาจจะได้รายได้ เรื่องของรายได้เนี่ย มันแต่ละแอปเนี่ยแตกต่างกันมากๆนะ เออบ้านบ้านแดงผมว่าได้น้อยได้น้อยกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะปัจจุบันนะ ผมรู้สึกว่าได้น้อยน้อยน้อยกว่าแพลตฟอร์มอื่น แล้วก็ เอ่อด้วยความจำกัดของของวิวช็อตด้วยด้วยมั้งฮะ สำหรับผมนะ อืม เท่าที่ทำมา ถ้าไปไปไล่เปรียบเทียบดูอะช่วงเดือนสองเดือนแรกอะปัง ช่วงช่วงท้ายๆมาไม่ค่อยเท่าไหร่ เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ก็ ถ้าไม่ครบถ้วนยังไงก็สามารถพิมพ์แนะนำผมมาได้นะสำหรับแอปแดง แต่โดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของวิดีโอ หรือการเข้าถึงการจะสร้างตัวตนการทำสร้างรายได้เป็นครีเอเตอร์จริงจังเนี่ย ผมว่าง่ายสุด ง่ายกว่าแอปอื่นๆมากๆเลยนะครับผมก็ บ้านแดงก็คร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อมูลใดไม่ครบถ้วนก็ ฝากเพื่อนๆแนะนำมาในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป แอปพลิเคชันอื่นแล้วกันนะ ไปดูแอปพลิเคชันอื่นกันนะฮะทุกคน ไปที่บ้านดำ หรือตอตอที่คนเรียกกันนั่นแหละครับ อันนี้ก็ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ ดีมากๆเลย อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของทุกคนเลยก็ได้นะครับ ณ ปัจจุบัน แต่ผมมองว่า แน่นอนว่ามันจะต้อง ข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีคือสังคมครีเอเตอร์อยู่กันเยอะมากในนี้ อยู่กันเยอะมาก live stream เพราะอะไรฮะ เปิดเพลงได้ฮะ เปิดเพลงลงคลิปสั้นก็ใส่เพลงได้ อ่า ขายของได้ เออ ใช่ไหม มีตะกร้า มีอะไรอย่างเงี้ย คนหารายได้เสริมอะไรในนี้อ่ะ มี มันถึงแบบเป็นข้อดี ส่งของขวัญส่งอะไรได้ ซึ่ง YouTube ก็ส่งได้เหมือนกันนะ ส่งเป็น Super Chat ซึ่งคนก็ไม่ค่อยส่งกันหรอกครับ เพราะว่ามัน ส่งทีหนึ่งขั้นต่ำมันน่าจะเกิน ห้าสิบ บาทเปล่า แต่อันนี้ก็คือหนึ่งเหรียญอ่ะ มันส่งง่าย เออ มันส่งง่าย มันก็เลยเป็นแพลตฟอร์มที่สำหรับการ stream นั่นเองนะครับ ส่วน ถ้ามองในการผ่านกฎเกณฑ์ของของ ตอตออ่ะ คุณต้องครบ หนึ่งพัน คนก่อนนะ คุณถึงจะไลฟ์ได้ ใช่ปะ คุณถึงจะ live stream ได้ ครบ หนึ่งพัน มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วคุณถึงจะ live stream ได้ ถูกไหมฮะ ซึ่ง บางคนน่ะ ผมไม่รู้ว่าปั๊มหรืออะไรมาหรือเปล่านะ บางที เพราะมันรู้สึกว่าแอปนี้จะทำได้นะ แต่ YouTube นี่ปั๊มไม่ได้นะ ปั๊มยอดไลค์ไม่ได้นะ ยอดติดตามอ่ะ ไม่สามารถทำได้นะ ช่องพังเลยนะ แต่จริงๆมันพังทุกแอปนั่นแหละ ถ้าทำอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาคุยท้ายคลิป เออ เดี๋ยวผมจะมีคำแนะนำท้ายคลิปเลยอ่ะ ว่าแบบไม่ควรทำแบบนี้ ก็ บ้านดำนี่ก็แบบนี้แหละ ผมรู้สึกว่า ยากหน่อยในการที่จะสร้างให้คนติดตามครบ หนึ่งพัน แบบออร์แกนิก ออร์แกนิกก็คือธรรมชาติของคนติดตามอ่ะ ที่ไม่ใช่แบบพวกที่แบบไปปั๊มไปอัพอะไรเงี้ย หรือไม่กระทั่งช่อง ซื้อมาอะไรเงี้ย แต่ซื้อมาก็ต้องดูดีๆนะฮะ ว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้ทำแบบ ไลฟ์มาใช่ไหมอะไรเงี้ยเออ ผมใช้มารู้สึกว่าระยะหนึ่งเลยมันผู้ติดตามขึ้นยาก แล้วคนไม่ค่อยดูด้วยเอาจริง ในการไลฟ์นะ แต่บ้านดำเอ้ยบ้านแดงอ่ะ YouTube อ่ะมีคนดูนะ <laughs> แต่ต่อต่อไม่มีคนดูเวลาไลฟ์แปลกมาก เออ แล้วผมก็ลงคลิปลงคลิปไปสักระยะหนึ่งผมก็รู้สึกว่าแบบเออมัน ก็มีลงบ้างแหละ แต่ไม่ได้ลงบ่อยในตอตอนะ แล้วก็การค้าขายอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ทำในตอตอ ก็เลยก็เลยให้มันเป็นอันดับสองรองจาก YouTube แต่ใครที่ทำอยู่ปังๆก็อันดับหนึ่งของเขาแหละ เพราะว่าเขารายได้จาก ตอตอก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับคุณดู ได้เยอะนะฮะอ่ะไปพอแล้วแพลตฟอร์มนี้ผมเข้าใจน้อย แล้วก็มาที่แพลตฟอร์มสุดท้ายเงี้ย อือหือ เห็นภาพแล้วรู้สึกแบบ เวียนหัว แพลตฟอร์มนี้ถ้าพูดถึงเรื่องไลฟ์สดนะปัจจุบันนะครับ ไม่ดีแล้วครับ ไม่เหมาะกับการที่จะใช้ stream หรือไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็น ขายสินค้าหรือไลฟ์ คุยทั่วไปมันไม่ค่อยมีคนเห็นหรอกครับ มันปิดกั้นค่อนข้างหนักมากนะฮะทุกวันนี้ อ่ะ ผมยกตัวอย่างเลย สมมุติอะเมื่อก่อนเราขายของใช่ปะ ทุกคนต้องเข้าใจเรื่องการทำ ad โฆษณาก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะระบบ มันจะมีพวกออร์แกนิกให้เราด้วย อ่า เขาจะแยกออร์แกนิกมา คนเข้าถึงจากออร์แกนิกเท่าไหร่ อ่า เราสมมุติว่าเราโพสต์อะไรลงไปปุ๊บเนี่ย การที่คนเห็นโดยที่เราไม่ได้จ่ายเงินค่าโฆษณา นั่นมันเขาเรียกว่าออร์แกนิก ก็คือคนจะเห็นเราจากธรรมชาติ แต่ถ้าแบบบางคนที่แบบ ลงของไปแล้วไม่มีใครเห็นเลย คุณจะต้องจ่ายเงินน่ะ เพื่อที่จะให้เขามองเห็นน่ะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อันนั้นน่ะก็คือเรื่องการทำ ad โฆษณา อ่า มันจะมีอยู่สองประเภท อ่า ซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเรื่องของออร์แกนิกเนี่ย โอ้โห สุดเลย อ่า คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้ Facebook เลย คุณทำอะไรใน Facebook คุณค้าขายคุณอะไรเงี้ย ปังหมด คุณไลฟ์สด คนดูเป็น เป็นพัน เป็นร้อย คุณไม่มีชื่อเสียงคนยังเห็นเลย ทุกวันเนี้ย ถ้าเพจคุณไม่มีผู้ติดตาม หรือช่องคุณไม่มีผู้ติดตามอ่ะ ไม่มีใครเห็นคุณหรอก บาง บางทีช่องผู้ติดตามเป็นแสน เป็นล้าน คนดูอยู่ สองสามร้อย คนดูอยู่ห้าสิบคนอย่างเงี้ย คุณคิดดูเหอะ นั่นคือการปิดกั้นเรา แอปมันไม่โอเคแล้ว มัน มันจะเก็บแต่เงินอย่างเดียวไง แอปเนี้ย ณ ปัจจุบันนะ เออ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาหลุดไปในตอตอกันหมดแล้ว เออ นะ แอปฟ้านี่คือไม่เหมาะแล้ว แอปฟ้า ยังยืนอยู่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม คลิปเดียวฮะ คลิปเดียว โบนัสครีเอเตอร์ รายได้จากรูปภาพ สตอรี่ หรือการสร้างรายได้จากเนื้อหานั่นแหละ ถ้าเพจคุณมีผู้ติดตามเยอะ แล้วเพจยังเขียว ไม่แดงไม่เหลือง สร้างรายได้ได้ ไม่ถูกจำกัด แอปเนี้ยคือ number one ในการหารายได้จากคลิปสั้น รูปภาพ เนื้อหาที่ เอ่อ สร้างสรรค์ แอปเนี้ยผมยังให้ แอปนี้คือที่หนึ่งของรายได้เลยนะ ผมพูดเลย รายได้ดีกว่าทุกๆแอป ยอดเหรียญดีจัดเลยครับ แอปฟ้า อันนี้พูดจาก จากใจจริงๆนะ ยอดเหรียญคุณลงคลิปเล็กๆน้อยๆ คือเหรียญวิ่งรันไวมากเลยพวกทำเรียวอ่ะ ที่เขาได้กันเยอะๆอ่ะ ทุกคนนั่นแหละ แอปฟ้านั่นแหละ <laughs> จริงๆที่เราเห็นแบบเลื่อน เลื่อนฟีดเจออ่ะ อืม เราเลื่อนฟีดเจอก็ แล้วก็พวกที่ยิง ad ก็โฆษณาของคนที่จ่ายเงินก็จะไปอยู่ท้ายคลิปของคนที่ลงคลิปเดียวอะ แล้วคนคลิปเดียวก็น่าจะได้ส่วนแบ่งค่าโฆษณาที่เขาพูดถึงนั่นแหละ ก็คือจากเงินที่พ่อค้าแม่ค้าหรือแบบพวกแอปใหญ่ๆเขายิง ad กันอย่างเช่นพวก เอ่อ Lazada หรืออะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้เห็นสินค้า คุณสังเกตดู ดูสิน ดูวิดีโอจากคลิป เดียวอ่ะ มันจะขึ้นสินค้าต่างๆอ่ะ แล้วคนที่ได้ คน คน คนที่ได้เงินเหรียญจากคลิปเดียวอ่ะ ก็คือเงินของคนที่ ยิง ad โฆษณาจาก จาก เอ่อ การค้าขายนั่นแหละ ประมาณนั้นก็คือส่วนแบ่งเขาแหละ อืม นั่นแหละ คลิปเดียวมันเลยโชว์ มันเลยเป็นการสร้างรายได้ได้ไง แต่ ก็ส่วนแบ่งของพี่มาร์คเขานั่นแหละ เออ ประมาณนั้น ก็ให้ เมื่อก่อนอ่ะ คนมันทำน้อย คนมันทำน้อยแล้วคนที่ทำคลิปเดียวล้านวิวได้ตั้งหลายบาท ได้เยอะกว่าปัจจุบันนี้มากๆนะ สมัยก่อนอะ สมัยนี้คือล้านวิวได้ไม่กี่บาทเองมั้ง เออ ได้ไม่เยอะ ได้ไม่เยอะทุกคน แต่ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ ดีอยู่ในการหาเงิน ผมก็มีเพจที่สร้างรายได้ได้ทุกอย่างเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ลงหรอก ไม่ได้ลงคลิป แต่ตอนนี้ก็ ก็เริ่มลงบ้างนะ แต่ไม่ได้เยอะ ลงเรื่อยๆฮะ นะครับ แพลตฟอร์มนี้ ยังน่าใช้อยู่แค่อย่างเดียวก็คือลงคลิปสั้นนะ แนะนำถ้าคนจะทำครีเอเตอร์ก็ สร้างคลิปสั้นลง แต่แนะนำไม่ต้องไลฟ์สด ไลฟ์สดเน่า ไม่มีคนดูหรอก แล้วก็มาผมค้างคนดูไว้ว่า เรื่องของการปั๊มผู้ติดตามอะแพลตฟอร์มอะ ไม่ต้องไปทำนะครับคนดู ผมแนะนำเลย อันนี้เชื่อผมเหอะ ผมพูดจากใจนะ ไม่อยากไปทำฮะ ผมทดลองมาหมดแล้ว ผมผ่านมาหมดแล้วครับ เรื่องพวกนี้นะ YouTube YouTube เนี่ยแนะนำว่าอย่า อย่าไปแลกซับหรืออะไรเลยฮะ ทำคุณภาพของเราให้มันดีอะ อย่าใจร้อนครับ ค่อยๆทำครับ คำว่าอาชีพเสริมอะ ต้องค่อยๆทำครับคนดู ค่อยๆทำ ค่อยๆหาตัวตน เออ ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้าง ผู้ติดตามก็จะเพิ่มมาเองเรื่อยๆฮะ คนรู้จักเรา เวลามาเดินไปข้างหน้า คนจะเห็นเราทุกๆวัน คน คนโน้นเห็น คนนี้เห็น คนโน้นเห็น คนนี้เห็น อย่างเงี้ย มันจะ มีมาเองครับ อย่าไปรีบ อย่าไปทำ อย่าไป หาทางลัดเลยนะครับ อย่าไปปั๊ม ทุกแอป ยิ่งแอป เอ่อ YouTube นี่ ช่องทางในการปั๊มหรืออะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าจะมีแค่ทำได้แค่วิวมั้ง แต่ผู้ติดตามทำไม่ได้ แต่ต่อตอเนี่ยทำได้ ผู้ติดตามอ่ะ สมมติว่าคุณมีผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนอ่ะ แล้วคุณอยากไลฟ์สดได้ คุณจะไปปั๊มแบบเป็นหมื่นคนอ่ะ ติดตาม ทำได้ครับ แต่ช่องคุณไร้คุณภาพ คุณคิดดูว่าบอทมากดติดตามคุณอ่ะ คนติดตามคุณจริงๆมีแค่หนึ่งร้อยคน แล้วบอทที่เหลือบอทอีก เก้าพันเก้าร้อย คนอย่างเงี้ย สมมติอะ มันจะบอทมันจะมานั่งดูไลฟ์สดคุณเหรอ ไม่หรอก ถูกปะล่ะ เออ ไม่มีทางก็คิดสั้นๆแค่นี้ป่ะ ไม่ต้องไปหลงคารมว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือ ไม่มีใครมาเชื่อถือมึงหรอกไอ้เหี้ย Facebook แม่งก็ปิดกั้น ใครจะมาเชื่อถือ <laughs> มองก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็คือคิดแค่นี้เลยคนดู แล้วก็บ้านฟ้า มันเพิ่มผู้ติดตามได้เหมือนกัน แต่อย่าไปทำ เพิ่มมาวันนี้ พรุ่งนี้ก็ลด ก็เหมือนกันนั่นแหละ สมมติคุณมีผู้ติดตามล้านหนึ่ง คุณไลฟ์สด คนดูคุณสามคน ห้าคน สิบคนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ถ้าคุณใจร้อนอะ เสียตังค์ฟรีฮะ อย่าไปทำ อย่าไปหลงเชื่อพวกมัน ไอ้ที่มาคอมเมนต์รีวิว ทำได้ ดีจริง อืม ดี ดีกับพวกบอทพวกมึงนั่นแหละ หาไอ้เขาอะไรไม่รู้มาคอมเมนต์กันเอง ไอ้คนที่เคยทำเนี่ย ไม่ค่อยมีใครมาพูดหรอก เออ อย่าไปทำฮะ ทุกวันนี้ออร์แกนิกล้วนๆนะ พยายามสร้าง พยายามทำคอนเทนต์ตัวเองให้มันดีอะ ของผมผู้ติดตาม สองหมื่น คนอะ เพราะผมสร้างมาตั้งนานแล้วไง บ้านฟ้า แล้วปัจจุบันนี้เรามาทำนะ โอ้โห ผู้ติดตามขึ้นยากจัดเลยฮะ ขนาดบางช่อง ช่องของผมบางช่องอะ แอปฟ้าผมลงคลิปไป ผู้ติดตามเป็นล้าน เอ้ย ยอดวิวเป็นล้าน ได้คนดูกดติดตามมาแค่ สี่สิบ คนเองมั้ง ไม่ คือแบบ เดี๋ยวนี้มัน คนจะดูคลิปบางคนเขาแค่ดูเขาไม่กดติดตามด้วยซ้ำ มีนะครับ จริงๆ เราดูบางทีเรายังไม่ได้กดติดตามเขาเลย เออ เพราะเราแบบ บางทีมันเบื่อที่จะเห็นอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะนะ มันมีนะ เออ นั่นแหละครับ ผมก็ มาพูดเล่าประสบการณ์แค่นี้แหละ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกนะทุกคน ก็ยังไงก็ถ้ามันเป็นประโยชน์หรือถ้าทุกคนคิดแบบผมหรือคิดต่างก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันเนี่ย วิเคราะห์กันดูนะครับ นะ ว่าคุณชอบดูไลฟ์จากแอปไหนบ้าง เออ ใครชอบดู YouTube ก็กดหนึ่งมา ใครชอบดูต่อต่อก็กดสอง ใครชอบดูแอปฟ้าก็กดสามมา เออ แล้วใครคิดว่าแอปไหนที่แบบควรสร้างตัวตนหรือสร้างรายได้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย ควรเริ่มต้นที่แอปไหนก่อนดี นะ ทุกคน ตอนนี้ผมทำสามแอปนั่นแหละ แต่ต่อต่อผม ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ละ ฟ้าผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ผมมา มาเน้นที่บ้านแดง อืม ฟ้าเนี่ยแนะนำว่าทำแค่คลิปสั้นพอนะครับ คลิปสั้น ไม่ต้องไลฟ์แล้ว คลิปสั้นลงรูปภาพลงอะไรเงี้ย คุณจะสังเกตเห็นไหมว่า เพจที่ ลงลงเรียว แล้วก็ลงรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นเพจสื่อกีฬามวย สื่อฟุตบอล เอ่อ พวกนี้คือเขามีรายได้จากเพจทั้งนั้นนะครับ จากการรายได้โบนัสจากรูปภาพ แชร์ลงสตอรี่อะไรเงี้ย ได้หมด นะครับ เห็นเขาลงรูปที่คอมเมนต์กันเยอะๆน่ะ ได้ตังค์ทั้งนั้นนะครับผม ถือว่าเป็นการสนับสนุนเขานั่นแหละ เขาได้ ถ้าช่องที่ไม่ได้ได้ถูกแบน เอ้ย ติดแดงติดอะไรนะ ได้ ทุกคนรู้อยู่แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้แหละคนดู วันนี้ผมก็นำข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาคุยกันนะครับ ใครที่นั่งรับชมจนจบผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะ หรือคอมเมนต์มาอยากให้ผมแบบปรับปรุงตรงไหน อยากให้ผมทำอะไรต่อ ก็สามารถที่จะ พิมพ์มาไว้ได้เลยนะครับผม ผมยินดีรับฟังทุกคนนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองนะครับผมทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอ่อไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ